กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองไทยครับแพทองโพยจุดอ่อนเสี่ยงพ่ายเกมในสภาขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ ฉายาแพทองโพยสำหรับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคงไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนแต่สะท้อนภาพความเป็นจริงที่มองเห็นกันอยู่และยังสะท้อนให้เห็นถึงความสงสัยเรื่องความรู้ความสามารถและวุฒิภาวะสำหรับคนที่เป็นผู้นำเป็นนายกรัฐมนตรี แน่นอนว่าจะมีการแก้ต่างว่าการใช้ iPad ซึ่งเป็นอุปกรณ์สื่อสารสมัยใหม่ใช้สำหรับโน้ตข้อความหัวข้อรวมไปถึงดูข้อมูลต่างๆเพื่อทบทวนความจำแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่คนละเรื่องกับการก้มหน้าอ่านทุกบรรทัดทุกอักษรแบบท่องจำโดยไม่มีการใช้ความเข้าใจหรือศึกษาเรื่องราวในสิ่งที่กำลังสื่อสารออกไปนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความไม่รู้ไม่ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจให้ดีเสียก่อนเพราะสิ่งที่สังเกตเห็นบ่อยๆก็คือในการแถลงหรือการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งนางสาวแพทองธารจะตอบคำถามแบบพื้นๆเพียงไม่กี่คำหรือเลี่ยงไปพูดแบบอื่นขณะที่เป็นรายละเอียดยาวๆหรือต้องใช้ทักษะในแต่ละเรื่องเธอจะโบ้ยไปให้คนอื่นตอบหรืออีกอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พร้อมไม่มั่นใจก็คือในการแถลงหรือให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งจะมีบรรดารัฐมนตรียืนอยู่ข้างหลังเป็นแผงอาจเพื่อสร้างความมั่นใจหรือว่าคอยเสริมขึ้นมาหากเกิดความผิดพลาดหรือต้องการข้อมูลให้อธิบายเพิ่มเติมแต่สิ่งที่เห็นทำให้ถูกมองว่าไม่พร้อมนั่นเองและที่ผ่านมาก็มีปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าบางคนอาจมองว่านี่คือการจับผิดยิบย่อยอ้างว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องรายละเอียดทุกอย่างเช่นเรื่องเศรษฐกิจก็จริงอยู่เพราะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างน้อยทักษะพื้นฐานต้องมีติดตัวอยู่บ้างไม่ใช่ใช้วิธีก้มหน้าก้มตาอ่าน iPad ตะพึดตะพือนั่นคือเรื่องที่นางสาวแพทองธารชินวัตรกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าจะทำลายเครดิตของเธอในฐานะนายกรัฐมนตรีและนี่ก็คือที่มาของฉายาแพทองโพยซึ่งชัดเจนอธิบายให้เห็นภาพได้อย่างดีขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากบุคลิกภาพในช่วงที่ผ่านมาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาได้เกินหนึ่งร้อยวันกลับยังไม่สามารถสร้างความโดดเด่นใดๆเลยไม่อาจพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เลยเช่นจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่เธอก็ไม่อาจหยิบฉวยขึ้นมาไม่มีมาตรการรับมือสั่งการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีจนทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกร่วมตรงกันข้ามกลับเรียกเสียงวิจารณ์รอบทิศทำให้เกิดภาพลบขึ้นมาอีก อาการดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรทำให้คนที่เป็นพ่อคือนายทักษิณชินวัตรที่เป็นคนผลักดันให้เธอขึ้นมาต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่าจนกลายเป็นพ่อเลี้ยงและเป็นนายแบกที่ต้องแบกจนหลังแอ่นเพราะกลายเป็นว่าเวลานี้เขาต้องทำหน้าที่ทุกอย่างกลายเป็นยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีตัวจริงเสียอีกเพราะเวลานี้สิ่งที่นายทักษิณพูดกลายมาเป็นนโยบายหรือข้อสั่งการในรัฐบาลไปแล้วเพราะยิ่งเขาเคลื่อนไหวมากแค่ไหน นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการทำหน้าที่แทนเท่านั้นและหากยิ่งเห็นอาการกราดเกรี้ยวมากเท่าใดนั่นยิ่งแสดงให้เห็นว่าการทำงานของลูกสาวตัวเองยังไม่ได้ผลจนทำให้พ่อต้องออกโรงเองจะนิ่งอยู่ข้างหลังฉากต่อไปอีกไม่ได้แล้วอย่างไรก็ดีเชื่อว่าจากเรื่องแพทองโพยจะต้องลามมาถึงสภาเพราะเวลานี้มีการเปิดสภาสมัยสามัญแล้วต้องเจอกับเรื่องกระทู้ถามจากสมาชิกรัฐสภาทั้งจากสสและสวซึ่งในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีไม่เคยไปตอบกระทู้เลยสักครั้งเดียวจนเรียกเสียงโวยวายจากสมาชิกว่าไม่ให้ความสำคัญกับสภาทำลายระบบถ่วงดุลแน่นอนว่าหากพิจารณากันด้วยความเข้าใจมันก็ไม่น่าแปลกใจเพราะขนาดการตอบคำถามธรรมดายังต้องอ่านโพยทุกบรรทัดยิ่งต้องมาเจอคำถามสดในสภาแบบนี้ย่อมเกิดปัญหาเป็นแน่และสาเหตุนี้หรือเปล่าทำให้ต้องเลี่ยงอยู่ตลอดเวลาแต่นั่นก็ทำให้เสียเครดิต อย่างไรก็ดีแม้ว่าจะเลี่ยงเรื่องการตอบกระทู้ไปได้อีกพักหนึ่งแต่สำหรับญัตติซักฟอกคงไม่อาจเลี่ยงได้และอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าพรรคฝ่ายค้านก็เตรียมที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแล้วนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ก่อนการร่วมรับประทานอาหารกับพรรคร่วมฝ่ายค้านถึงหัวข้อการพูดคุยว่าหลักๆจะมาหารือในเรื่องการจัดสรรเวลาในการอภิปรายต่างๆทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โดยในไตรมาสแรกของปีหน้าจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจและเนื้อหาการอภิปรายจะเข้มข้นแน่นอนนายณัฐพงศ์กล่าวถึงการอภิปรายถึงภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีว่าในประเด็นที่วันนี้เราหารือกันตนเองเชื่อว่ามีประเด็นที่เราเห็นว่าการทำงานของรัฐบาลยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าหลายอย่างของสังคมทั้งข้อสงสัยซึ่งแน่นอนว่าทุกเรื่องอยู่ในญัตติเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน ส่วนภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องทำให้เห็นว่านางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่คนอื่นและเรื่องการลงพื้นที่การดูปัญหาต่างๆในพื้นที่เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีควรต้องทำเพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาอย่างแท้จริงในที่สุดส่วนนี้เองมีความคิดเห็นว่าไม่ใช่ทุกปัญหาต้องลงไปดูด้วยตนเองบางปัญหาถ้าติดภารกิจจำเป็นสามารถมอบให้ผู้อื่นดำเนินการแทนได้แต่ใจความสำคัญคือการกำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ อีกอย่างในฐานะนายกรัฐมนตรีคือความรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในการมาตอบกระทู้ถามสดในสภาคิดว่ามีความจำเป็นในเมื่อวันประชุมสภาล็อกอยู่แล้วว่าเป็นวันพฤหัสบดีเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะมาตอบฝ่ายนิติบัญญัติที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุล ดังนั้นนายกรัฐมนตรีสามารถล็อกตารางล่วงหน้าได้อยู่ที่การจัดลำดับความสำคัญของเรื่องนี้หากพิจารณากันตามไทม์ไลน์ที่กำหนดเอาไว้สิ่งที่นางสาวแพทองธารชินวัตรและรัฐบาลชุดนี้ต้องเจอแน่นอนก็คือญัตติซักฟอกที่จะต้องเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งผู้นำฝ่ายค้านยืนยันว่าจะเกิดขึ้นไม่เกินเดือนเมษายนปีหน้าถือว่าเป็นศึกใหญ่ศึกแรกของเธอในฐานะนายกรัฐมนตรีแม้ว่าอาจจะไม่มีการหวังผลถึงขั้นแตกหักแต่อย่างน้อยมันก็เป็นการวัดประสิทธิภาพของการเป็นผู้นำว่าจะสามารถสร้างผลงานให้โดดเด่นในสภาได้หรือไม่หรือยิ่งเป็นการดิสเครดิตให้ดิ่งลงไปอีกหรือเปล่า เพราะเมื่อดูจากในอดีตที่ผ่านมาย่อมมองเห็นอนาคตได้ดีเพราะจากฉายาแพทองโพยทำให้มองเห็นภาพได้ดีและนี่น่าจะเป็นจุดอ่อนที่เมื่อถึงคราวแสดงจริงผลจะออกมาตามคาดหรือไม่ต้องติดตามทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ